กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงสุดท้ายของรายการคนหลังข่าวค่ะคุณผู้ชมคะในช่วงนี้นะคะดิฉันนั่งอยู่ที่ห้องอาหารจรัสภายในโรงแรมอินเตอร์คอนติเนนตัลภูเก็ตรีสอร์ทค่ะร้านอาหารที่นี่เนี่ยเขาบอกว่าเป็น fine dining หลายคนบอกว่าอุ้ย fine dining อ่ะจะต้องเป็นร้านที่มีอาหารที่มีคุณภาพในขณะเดียวกันบรรยากาศของร้านก็ต้องหรูหราด้วยในขณะเดียวกันไม่ได้มีแค่นี้นะยังมีอีกหลายอย่างทีเดียวแต่คำว่า Fine Dining จะมีอะไรบ้างแล้วที่ร้านอาหารจรัสวันนี้เขาจะมีเมนูอะไรมาแนะนำให้เราได้รู้จักได้เห็นหน้าค่าตาแล้วได้ชิมกันช่วงนี้ลองมาพูดคุยกันกับเชฟแบงค์นะคะคุณชัชวาลวราหะจิรกูลค่ะสวัสดีค่ะเชฟคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปเมื่อสักครู่นี้คำว่าร้านอาหารแบบ Fine Dining
ครับ
Fine Dining จะต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้าง
ร้านอาหารประเภท Fine Dining เป็นร้านอาหารที่ หนึ่งคือเราให้ความสำคัญกับต้นน้ำจนถึงปลายน้ำต้นน้ำก็คือวัตถุดิบแหล่งที่มา
ค่ะ
จนถึง การประกอบอาหารที่พิถีพิถัน ใช่จึงถึงเสิร์ฟขึ้นโต๊ะของแขกครับ
อืม
ใช่อย่างเช่น วัตถุดิบที่เราเลือกเราต้องรู้แหล่งที่มามาจากไหน
ค่ะ
ปลอดสารหรือไม่และหลังจากนั้นพอเรารู้แหล่งที่มาและที่สำคัญก็เรื่องความยั่งยืนของอาหาร ใช่ก็คือเราก็จะมีเขาเรียกว่าภาษาอังกฤษ sustainable
ค่ะ
ใช่ก็คือเราไม่ได้จะใช้ฟุ่มเฟือยใช้ทุกอย่าง เราคือใช้เพื่อที่ว่า ให้อาหารนั้นอยู่ต่อไปนานๆใช่
อืม
ครับ
รายละเอียดลงลึกไปเยอะขนาดนั้นเลยเนอะการเป็น
ลึก
fine dining อ่ะหมายถึงว่า
ใช่ครับ
เนาะแล้วไม่ใช่เฉพาะเพียงแค่คุณภาพอาหารอย่างที่นัทบอกเมื่อสักครู่นี้คือการจัดตกแต่งร้านคือหลายคนก็จะรู้สึกว่า fine dining อ่ะต้องแบบเป็นอาหารคุณภาพระดับสูงการจัดตก่แต่งร้านต้องดีแล้วคุณภาพในการให้บริการก็ต้องเยี่ยมด้วย
ใช ใช่ครับ ก็คือ ในการ fine dining ก็คือนอกจาก ฝั่งทางพวกผมที่เป็นเชฟจะทำอาหารที่ดีก็คือการ service การบริการบรรยากาศทุกอย่างการตกแต่งก็คือต้องดีไปด้วยต้องใส่ใจรายละเอียดทุกอย่างคือเหมือนถ้าผมเป็นแขกผมมาผมอยากจะมากินนอกจากจะกินอาหารแล้วบรรยากาศ การบริการก็ต้องดีไปเลยให้ได้คุ้มค่ากับเงินที่เราเสียไปใช่
ค่ะ ค่ะจรัสตอบโจทย์แค่ไหนสำหรับลูกค้าที่จะเข้าใช้บริการ
ตอบโจทย์ดีตอบโจทย์มากตรงครับ
<laughs> โจทย์แรกก่อนเลยแล้วกันอาหารคุณภาพของเรา อย่างไรบ้างอะไรที่โดดเด่นที่สุดที่เชฟอยากจะบอกอยากจะสื่อสารออกมา
ก็คือห้องอาหารเรามีหลัก 4 ประการคือภาษาอังกฤษเป็น four pillar อันแรกคือ
ค่ะ
sustainable เรื่องความยั่งยืนอย่างที่บอกไปตอนแรกคือว่าความยั่งยืนของอาหารเราเลือกใช้วัตถุดิบท้องถิ่น
อืม
ใช้วัตถุดิบ seasonal ก็คือมาเป็นฤดูกาลแล้วก็ใช้วัตถุดิบที่มีตลอดทั้งปี
ค่ะ
ใช่ครับข้อ 2 คือ เป็นเราเคารพในการ ผลิตหรือเคารพผู้ผลิตก็คือภาษาอังกฤษคือ respect to producer
ค่ะ
ก็คือว่าเราตามหา ผู้ผลิตเกษตรกรชาวประมงที่ ผลิตอาหารวัตถุดิบที่มีคุณภาพ
ค่ะ
ปลอดสารเพื่อที่เราจะได้เสิร์ฟถึงมือลูกค้าแล้ว เมื่อวัตถุดิบปลอดสาร มันเป็นของที่ดีอยู่แล้วถูกไหมครับอย่างเช่น เราใช้อย่างที่นี่เมนู signature เราคือเป็นมัสมั่นแพะใช่เรามี ฟาร์มแพะที่เราไปเจออยู่ตรงบางเทาเป็นฟาร์มของคุณลุงมานิตซึ่งแกเป็นผู้ริเริ่มเลี้ยงแพะแรกๆในเกาะภูเก็ตซึ่งแกมีทั้งส่งประกวดได้รางวัลเยอะแยะมากมายและแก
ค่ะ
ทำร่วมกับองค์กรชุมชนเป็นไกด์ทัวร์ด้วยอะไรด้วยในละแวกบางเทาเราก็ไปเจอแล้วเราก็ไปได้พูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์เรื่องการเลี้ยงแพะแล้วเราก็ เอาแพะของลุงเขามาทำเป็นมัสมั่นแพะ
ค่ะ
ใช่
มัสมั่นแพะที่นี่เด็ดยังไงอะคะเชฟ
เด็ดยังไงคือว่า แขกส่วนใหญ่ที่มาคือเขา คนไทย เขาไม่เคยกินแพะแบบว่า ผมจะเรียกว่ายังไงอะคือโอเคในความเข้าใจคนไทยคือแพะจะมีกลิ่นสาบถูกไหมครับ
ใช่
แต่อย่างว่าของที่นี่คือเราไม่มีกลิ่นสาบ
ค่ะ
เพราะว่าหนึ่งคือเราทำสูตรพริกแกงเราทำเอง เรา เอาขาแพะมาเรามาหมักกับพริกแกงของเรา
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเราเอาไปซูวีเพื่อให้ขาแกะเปื่อยขาแกะครับโทษครับขาแพะเปื่อยขาแพะนุ่ม
ค่ะ ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเวลามีออเดอร์มาปุ๊บเราก็ทำแกงมัสมั่นอีกหนึ่งหม้อขึ้นมา เท่ากับว่า เมนูมัสมั่นแพะของเรามีเราขึ้นแกงสองหม้อใช่เหมือนกันแล้วมันก็ช่วย double ดับกลิ่นเข้าไปอีก
ค่ะ
ใช่
แล้วนอกเหนือมัสมั่นแพะเมนูเด็ดของเราอีกยังมีอะไร
มีอีกเยอะเลยครับก็มียำส้มโอกุ้งย่างใช่คือเราใช้กุ้งลายเสือไซส์ขนาด100กรัมใช่จากประมงที่เรา
ค่ะ
ร่วมงานด้วยอยู่ตรงสะพานสารสินสารสินฟาร์มนั่นเองครับผม
ค่ะ ค่ะ
ก็เราเอามาย่างกับถ่านเพื่อให้ความหอมแล้วก็เรา ใช้ส้มโอ ส้มโอ ทับทิมสยามใช่
บางที่ส้มโอไม่ดีอ่ะยำส้มโอขม
อ่าฮะนึ่งด้วยอันนี้เคล็ดลับที่ผมทราบมาคือมีดก็มีส่วนถ้าเราใช้มีดไม่คมอย่างเงี้ย ถ้าผมจำไม่ผิดคือตรงผิวส้มโอมันจะมีสารอะไรสักอย่างที่มันทำให้ขมใช่ถ้ามีดคมแกะออกมามันก็จะไม่ขมใช่แล้วก็ด้วยซอสของเราก็คือซอสมะขาม เราก็คั้นมันรสชาติก็จะเป็นเปรี้ยวอมหวานใช่แล้วก็มีสมุนไพรพวก
ค่ะ
ใบมะกรูด หอมเจียวแล้วก็หอมแดงช่วยเพิ่มรสชาติดันรสชาติขึ้นไปครับแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้คือมะพร้าวคั่ว
ค่ะ
ใช่
คั่วใหม่ๆก็จะกรอบหอม
คั่วใหม่ๆใช่มันก็มีความมันความเปรี้ยวความหวานมีตัดเผ็ดมาเล็กน้อยเพื่อดันรสชาติขึ้นมา
ค่ะแต่ว่าของเราเนี่ยรสชาติจะออกกลมกลม
ใช่ ใช่ครับ
กลมกล่อม
ใช่
ไม่ได้เป็นรสชาติที่จี๊ดจ๊าดเกินไป
ไม่ได้หรือว่า หวานไปหรือเปรี้ยวก็คือเราพยายาม balance รสชาติให้มันแบบกลมกล่อมเพราะว่าอาหารไทยส่วนตัวผมคืออาหารไทยมันอาหารบ้านเราเป็นรสชาติกลมกล่อมอะครับ
ค่ะ
ใช่ก็เลยพยายามไม่ให้แบบว่าเปรี้ยวโดดนำโดดอะไรโดดพยายามทำให้มันกลมๆในบางเมนูอะไรแต่ถ้าเกิดเมนูที่แบบเผ็ดเลยหรือเปรี้ยวเลยหรือเค็มเลยก็ดันไปสุดสุดสุดทางกันใช่
อืม ค่ะแต่พอเวลาลงมาในพื้นที่ภาคใต้อะนัดชอบทานพวกเหมือนกับเป็นแกงส้มปลากระพง
อ่าครับผม
ที่นี่มีไหมคะ
มีครับผมมีต้มส้มปลากระพงครับก็เราก็ใช้ ปลากระพงจากสารสินสารสินฟาร์มเหมือนกันใช่แล้วก็เอามาทำเป็น เราหั่น fillet เป็นชิ้นเล็กๆขนาดพอดีคำครับแล้วก็มา ต้มกับน้ำสต๊อก น้ำสต๊อกที่เราได้มาคือเคี่ยวจากกระดูกปลาแล้วก็ใส่สมุนไพรเข้าไปด้วยก็จะเป็นสต๊อกแล้วหลังนั้นเราก็พอได้สต๊อกปุ๊บเราเวลามีออเดอร์มาก็ตั้งหม้อก็ใส่สมุนไพรไป ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดงพริกขมิ้นสด
ค่ะ
ใช่เพราะข้อดีของขมิ้นที่เป็นหลักๆก็คือช่วยเคลือบกระเพาะเวลาเราทานเผ็ดไปอย่างเงี้ยมันช่วยเคลือบให้เราแบบไม่กัดกระเพาะ
จริงๆแล้วว่าคนตอนลดความอ้วนอ่ะเขาทานขมิ้นกันเยอะด้วยนะ
อ่าครับใช่
ช่วยได้
ใช่แล้วอย่างหนึ่งคนภาคใต้ส่วนใหญ่ก็ใส่ขมิ้นกินทานขมิ้นกันเยอะมาก
ค่ะ อืม
ใช่สังเกตได้จากพริกแกงพริกแกงอย่างที่นี่ก็ใส่ขมิ้น
ค่ะ ค่ะ
ใช่เพราะว่าเป็นสูตรของเราเป็นสูตรจากภาคใต้
เป็นสูตรโบราณเลยไหมคะ
เน้นความเป็นภาคใต้ ใช่ครับผมก็คืออย่างผมกับเชฟแหม่มก็จะช่วยกันคิดเพราะว่าเชฟแหม่มเป็นคนในพื้นที่
ค่ะ
ผมก็จะได้ปรึกษาไอเดียเรื่องความ local ของที่นี่
อืม
ใช่อาหารพื้นบ้านทั้งหลายแหล่
ค่ะ
เราก็มานำมาตีความนำมาทำ Presentation ใหม่อย่างที่อีกข้อหนึ่งก็คือการ tradition to contemporary
ค่ะ
คือเราเอาสูตร recipe ดั้งเดิมมาตีความใหม่แต่ว่ารสชาติยังคงอยู่วัตถุดิบยังคงอยู่
คือให้เป็นเอกลักษณ์ของพื้นถิ่นจริง
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็เอามาปรับ Presentation ปรับวิธีการกระบวนการปรุงอาหารให้มัน ร่วมสมัยทันสมัยมากขึ้น
ๆค่ะ
ใช่
ให้อีกสองเมนูน่ะแนะนำอะไรอีกดี
อีกสองเมนูเป็น ทอดมันปูครับ
เด่นยังไงเด็ดยังไงทอดมันปู
เด่นเป็นใหญ่คืออันดับแรกคือก้อนใหญ่ใหญ่มาก
ค่ะ
ใช่อันดับที่สองก็คือเราทำซอสกันเองเป็น homemade sweet chili กันเองครับผมใช่ก็คือว่าเราเอาตัวปกติแล้วทอดมัน
ค่ะ
มันจะมาเป็นก้อนๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าผมต้องการให้เก็บความชุ่มฉ่ำชุ่มชื้นของตัวทอดมันปูไว้นะผมก็เลยทำเป็นโดนัทตรงกลางทำมีรูตรงกลางเหมือนโดนัทเวลาฝรั่งมาทานก็อ้าวโดนัทนี่อะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนแบบกิมมิคลูกเล่นนิดๆหน่อยๆใช่ครับ
ค่ะ อ่า ค่ะ
ใช่ซึ่งเราก็ได้ใช้ เนื้อปูจากฟาร์มเดิมนั่นแหละสารสินฟาร์มเพราะว่าส่วนใหญ่ในซีฟู้ดของเราคือใช้จากฟาร์มนี้โดยตรง
ทำไมต้องเป็นฟาร์มนี้อะเชฟ
เพราะว่าจากที่ไปสำรวจมาคือฟาร์มนี้มีชื่อเสียงอยู่พอสมควรนะผมในเรื่องแบบไม่ว่าจะเป็นเรื่อง lobster เรื่องปลาเรื่องปูเรื่องกุ้งทั้งหลาย
ค่ะ
ใช่ครับ
หวานเนื้อหวานแน่นอน
หวานฉ่ำหวานฉ่ำ
หวานฉ่ำเลยนะแหมไหนๆพูดถึงเนื้อปูอีกอย่างหนึ่งที่นัทชอบเวลาทานอาหารใต้อะนัทชอบกินเส้นหมี่แกงปู
อ่าครับผมเมนูของเราก็มีครับแกงปูหมี่หุ้นที่นี่ก็เป็น signature
กลืนน้ำลาย
ใช่เรา signature จริงๆซึ่งก็คือว่าเราก็ใช้เนื้อปูเป็นสำหรับผมจะเรียกภาษาว่าเป็นตอนๆแล้วกัน
ค่ะ เป็นโหคือมันใหญ่มากเลยใช่ไหม
ใช่ครับผมเป็นตอนๆแล้วก็พริกแกงเราก็พริกแกงทำเองนะครับแล้วก็ใส่ขมิ้นเพิ่มมากขึ้นหน่อย
อืม
แล้วหลังนั้นแต่เอกลักษณ์ของที่นี่อย่างหนึ่งก็คือว่าตัวแกงจะออกเป็น texture แบบ creamy creamy หน่อย
ข้น
ข้นๆหน่อยเพราะว่าผมต้องการให้เกาะกับเส้นมากขึ้น
ครีมมี่ ค่ะ
กินและเคลือบเส้นไม่เหมือนกับอาจจะเป็นที่อื่น บางที่ที่ผมเจอมาคือแบบเหมือน เป็น เน้นเน้นเป็นน้ำกะทิมากขึ้นกว่าอะไรเงี้ยทำให้มันกินแล้วมันไม่เคลือบเส้นแล้วรสชาติมันก็จะไม่ไปด้วยกัน
ค่ะ มันไม่ฉ่ำ
ใช่ใช่ใช่
เวใช่ไหมเวลาทานแล้วแบบไม่ฉ่ำอ่ะไม่ฉ่ำอย่างนั้นเลย
ใช่ครับ ใช่ ใช่
สรุปโดยภาพรวม เวลาเข้ามาทานอาหารที่ห้องอาหารจรัส
ครับ
เราจะได้รับความรู้สึกอย่างไรกลับไป
รู้สึกอันดับแรกอร่อย
เออนะนะนะ